อันนี้จากอีสานอินไซต์นะฮะที่เขาสรุปมาไว้ ตัวอย่างเท่านั้นนะสี่โครงการใหญ่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าตรงบึงกาฬ
ค่ะ
นะตอนนี้ไปถึงแห่งที่หกแล้วด้วย โครงการก่อสร้างถนนสี่ช่องจราจรบ้านแพงท่าอุเทนช่วงบ้านแพงโนนสมบูรณ์บึงกาฬ รถไฟทางคู่บ้านไผ่มุกดาหารนครพนมโครงการถนนสาย ท่าดอกแก้วไปศรีสงครามนครพนมเป็นต้น
ค่ะ
นี่แค่ตัวอย่างนะ
เจ็ดหมื่น กว่าล้านแล้ว
นะ แล้วก็กรมทางหลวงวันนี้อัปเดตคือไม่ได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเฉพาะอีสาน
ค่ะ
อันนี้คือที่เชียงรายไปเชียงของนอกจากจะมีรถไฟทางคู่สายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของอันนี้คือถนนฮะ ถนนทางหลวงหนึ่งศูนย์สองศูนย์เสร็จสมบูรณ์แล้ว สนับสนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภาคเหนือ อันนี้กรมทางหลวงโดยอธิบดีอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อยเปิดเผยว่าโครงการนี้ เป็นโครงการซึ่งเป็นไปตามยุทธศาสตร์พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานปีห้าแปดถึงหกห้า ก็คือสมัยลุงตู่นั่นแหละ นะแล้วล่าสุดนี่เสร็จแล้วครับ
ค่ะ
เพราะว่าก็เป็นไปตามนโยบาย สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลปัจจุบันสนับสนุนเดินหน้าต่อแปดร้อยเก้าสิบแปดล้านนี่หน้าตาเสร็จแล้ว ใครจะไปเชียงของทางถนนเนี่ยก็สะดวกขึ้นนะเช่นเดียวกับที่กาญจนบุรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์ปิยะโชตินะวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กพัฒนาโครงข่ายคมนาคมกาญจนบุรี คือมองข้ามช็อตแล้ว
อือฮึ
นะช่วงสงกรานต์เนี่ยให้หยุดชั่วคราวนะเพื่อเพิ่มพื้นที่ถนนเพิ่มไฟส่องสว่างติดป้ายบอกทางเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เร่งโครงการทั้งหมดนะในพื้นที่โครงข่ายคมนาคมในจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะยังไม่นับสนามบงสนามบิน
ค่ะ
คือสิ่งเหล่านี้ที่เล่าให้ฟังคือมันคือจุดบอดในช่วงที่ผ่านมาว่า มันล่าช้ามันชะงักการส่งออกปีที่แล้วกลับมาการท่องเที่ยวกลับมาล่าสุดตัวเลขนักท่องเที่ยวช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้นะกับปีที่แล้วนะจากต้นปีถึงตอนนี้ สูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือจุดบอดของเศรษฐกิจโครงการของรัฐโครงการรัฐเอกชนร่วมลงทุนถ้าผลักดันได้เศรษฐกิจมันจะขยับมากกว่านี้นี่คือตัวเลขล่าสุดนะการท่องเที่ยว ตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสองกุมภานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทยมาแล้ว สามล้านเก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน
แค่เดือนเอง
เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบช่วงเดียวกัน ปีนี้กับปีที่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็เป็นจีน มาเล รัสเซียนะคะ
ฮะเพราะฉะนั้นช่วงตรุษจีนเนี่ยอาจจะมีข่าวไม่ดีคนจีนเปลี่ยนเป้าหมายแต่ภาพรวมตั้งแต่ต้นปีมาจนถึง ตอนนี้ เทียบกับปีที่แล้วสูงขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะอันนี้คือข่าวดีด้านเศรษฐกิจ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ